สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่พาทัวร์จัดให้วันนี้ครอบครัวทำอะไรดี วันนี้พาทัวร์จะทำ ขาหมูสำเร็จนะขาหมูเยอรมันสำเร็จอันนี้เป็นอีกเมนูหนึ่งนะแล้วก็จะมี ตือฮวนอีกเมนูหนึ่งกินน้ำสดน้ำร้อนๆนะคะเมนูส่งปิ่นโตของพาทัวร์ใส่ใจทุกปิ่นโตก็มีตือฮวนมันมีแค่3ชิ้น แล้วก็ ตือฮวนนะคะยังไงก็ให้ทุกคนกินข้าวกลางวันเช้าเย็นก็ให้กินข้าวให้อร่อยนะกินข้าวไปกับพาทัวร์ใส่ใจทุกปิ่นโตใส่ปิ่นโตให้ทุกคนทุกๆวันเลยนะคะยังไงก็อยากให้ทุกคนทานข้าวกับครอบครัวให้อร่อยดูแลตัวเองด้วยนะเดี๋ยวมาดูกันเลยว่าพาทัวร์จะทำแบบไหนกัน แกะแล้ว มีแค่นี้ น้อยๆ ขาหมูเยอรมันน้อยๆเดี๋ยวเราก็จะแกะใส่ ถาดแล้วก็เข้าหม้อเข้าเครื่องอบ แกะเลย เอาไปทางนี้เลยแล้วก็เข้า หม้ออบเลยนะคะ อันนี้ไส้หมูนะทุกคน เป็นกระเพาะหมู เป็นกระเพาะหมูเดี๋ยวพอตัวจะ ไปล้างมันให้สะอาดก่อน ใส่รากผักชีไป แล้วก็ใส่กระเทียม เจ้ากระเทียมโทนใส่ไป กระเทียม3หัวพอแล้วก็รอน้ำเดือด ขอใส่คนอร์สัก2ก้อนนะคะทุกคน ใส่คนอร์2ก้อน เครื่องใน ใส่ไปเลย ล้างสะอาดแล้วนะทุกคน ที่จริงมันสุกแล้วแหละ ผักกาด ใส่ไปเลยนะคะ ทำไมมันดูมืดๆจัง เดี๋ยวแป๊บนึง โอ้โห ตือฮวนเราเสร็จแล้วนี่ ผักกาด ใส่เลย นี่ดู น่ากินไหมคะ ผักกาดชิ้นใหญ่ๆ เดี๋ยวรอให้มัน เดือดอีกสักพักหนึ่งนะคะ เราก็กินข้าวกัน พาทัวร์ก็ได้ทำ ขาหมูเยอรมันกับตือฮวนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้ ก็จะไปทานข้าวแล้วนะคะยังไงก็ขอบคุณทุกคนนะคะ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกคอมเมนต์เลย และขอบคุณที่ทุกคนมารับปิ่นโตของพาทัวร์พาทัวร์ใส่ใจทุกปิ่นโตเลยนะคะ ก็อยากให้ทานข้าวให้อร่อยนะคะ ดูแลตัวเองด้วย ยังไงก็ สุขภาพเป็นสิ่งสำคัญนะคะ แล้วก็ดูแลตัวเองให้พ้นจากโควิดด้วยนะคะด้วยรัก และเป็นห่วงจากพาทัวร์ไม่ได้เป็นหมอแต่เป็นห่วงนะคะ คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อน บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย